มายกับเธอ อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้เตือนว่าเธอยังไม่ตาย หกล้มก็ลุกขึ้นยืน เจ็บปวดก็ทนเอาไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว แขนไม่มีไขว่คว้าและขาไม่มีให้เกิด แต่เขาพร้อมเผชิญไม่ยอมแพ้พ่าย ชีวิตเหลือเพียงเท่านี้ แต่ความหวังไม่เคยหายไป ความทุกข์ท้อใดๆก็แพ้ใจของคน แม้ว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆ เธอก็ยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธอ อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้ว่าเธอ หกล้มก็ลุกขึ้นยืนที่สุดนั้นต้องผ่านไป แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร หัวใจ ก็เพียงพอแล้ว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน คนทุกคนยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ วันนี้มันจะเป็นยังไงต้องไม่ยอมแพ้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน ใจของคนดวงนี้แสนยิ่งใหญ่ พรุ่งนี้เราจะเดินไปไม่ท้อไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ ครับผมขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
มีน้ำจิ้มนิดหน่อยค่ะ
อ่า เป็นน้ำจิ้มนิดหน่อยครับ สัมภาษณ์ได้ครับผม
เด็กๆก่อน ถ่ายรูปรวมหน่อยขอถ่ายรูปรวมเด็ก
ถ่ายรูปรวมครับ ตรงๆนะ ยืนกลางเลยนะ กลางเลย
ได้ไหม ได้ไหมคะ กล้องพี่แบงค์นะ อย่างนี้ดีกว่าถอยหลัง พอไหมคะโอเค ติดพักตกไหม พักตกไปก่อน ทีมทีมเดินหน้า ตาม กล้องพี่แบงค์นะกล้องเนี่ยกล้องเนี่ยทีนะขอพี่เคหน่อยหนึ่งสอง
เย้ เลิฟสิบปีปลูกต้นไม้ ได้อยู่ได้อยู่
โอเคอ่ะ
อ่าขอบคุณครับ
สัมภาษณ์รวมเลยค่ะ เด็กเดินเข้าหา พี่วิ่ง
ครับ ขอบคุณครับ
เท้าใหม่ตั้มด้วย
ครับ ไปจ้ะ
เออฉันมีนี้ให้เธอถือด้วย
ใช้สื่อถูกวิธี มีช่องทางนะครับ
เปิดใจเลย
โคตรประหยัดเลยอุปกรณ์กล้องเธอเนี่ย
อ่ะหนึ่งสองสามค่ะพี่พี่ตอนนี้ความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ครับผมก็ความพร้อมของคอนเสิร์ต Love สิบปีไม่มีหยุดนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่า ในห้องซ้อมของเราก็เต็มที่กันทุกคนนะก็เหลือแต่ว่าเราไปดูเรื่องการเชื่อมต่อระหว่างเพลง blocking บนเวทีไป test กับเวทีชื่อเป็นยังไงบ้างแต่ว่าเดี๋ยวความพร้อมในห้องซ้อมณเวลานี้เมื่อกี้เห็นไปแล้วว่าเต็มที่ครับ
อืมแขกรับเชิญตอนนี้มีใครบ้างคะ
แขกรับเชิญตอนนี้นะที่เห็นคร่าวๆนะนี่เลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเอ่อรวมไปถึงไอดอลผมนะวง อี ที ซี นะฮะยังมีเอ่อรุ่นน้องสุดที่รักด้วยมีเอ่อ น้องน้องฮั่นแล้วก็น้องอาน้องอาหรือพี่อานั่นเองนะครับ <laughs> แล้วก็มีแขกรับเชิญสาวๆอีกนิดหน่อยครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในในคอนเสิร์ตได้นะ
ค่ะมันมีหลาย part มากแสดงว่า
ครับมีหลาย
ค่ะ
part มากก็สิบปีอะเนาะใครคิดถึงเราใน
อืม
part ไหนเราก็จับความคิดถึงนั้นนะครับออกมาเล่าออกมาพูดให้ฟังในในรูปแบบของร้องเพลงบ้างนะฮะในรูปแบบของการโชว์ต่างๆบ้างในคอนเสิร์ต Love สิบปีครับ
ค่ะ
เพลงที่โชว์ไปเมื่อกี้เป็นเพลงช้าๆเงี้ยพี่
เออเพลงจบเพลงนี้ชื่อเพลงหัวใจของ Big Ass นะเป็นเพลงความหมายดีๆนะ
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าเฮ้ยเราเราให้กำลังใจกันในความเหนื่อยความท้อแท้เฮ้ยอย่างน้อยเราไม่เหลือแต่ว่าเหลือเพียงหัวใจดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว
อืมค่ะ
ประสานร่วมกันทุกคนเลยนะ
แน่นอนมาเจอสี่โพธิ์ดำก็ต้องมีการประสานอย่างยิ่งใหญ่นะฮะ แล้วก็มีน้องๆเดอะสตาร์สิบสองสี่คนมาร่วมด้วยครับ
ค่ะสี่โพธิ์ดำ
ขึ้นกับพี่บี้บ่อยรอบนี้จะพิเศษกว่ารอบอื่นๆยังไงครับ
โอ้โห
ก็
พิเศษเนี่ย
เราก็ก่อนอื่นต้องบอกว่าภูมิใจในพี่ชาย
ครับ
ที่มีสิบปีแล้วก็มีวันนี้ได้แล้วก็เราก็เป็นเป็นพี่ชายที่เป็นไอดอลของเราก็ติดตามเขาประกวดเดอะสตาร์ปีสาม
ครับ ครับ
ตั้งแต่เรายังไม่ได้เชียร์เขาจนเราแบบมาเชียร์เขาที่หลังอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็ ไม่คือตอนนี้เขาประกวดเนี่ยเราเรา
ครับ
เราเชียร์พี่อาร์
เออใช่
แต่พอหลังจากประกวดเสร็จปุ๊บเนี่ย รักพี่บี้มากผมว่าเห็นการพัฒนาการต่างๆของการเต้นการร้องเพลงก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ มีพัฒนาการแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานสูงมาก
ขอบคุณครับ
แต่สีโพธิ์ดำป่วยยกแก๊งป่ะคะ
ไม่มีครับใครป่วยนะ
สุขภาพไม่
ไม่ป่วยเลย
สุขภาพสุขภาพแข็งแรง
ก็ตอนนี้ก็คือเราดีขึ้นแล้วค่ะก็ตอนนี้ดีขึ้นมากๆ
ครับ
แล้วก็พร้อมเต็มที่ที่จะ ขึ้นคอนเสิร์ตพี่บี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า สำหรับพวกเราเองเนี่ยพี่บี้เป็นพี่ชายที่พวกเรารักแล้วก็เคารพเสมอ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เป็นเป็นพี่ที่แก้มเองแก้มแก้มเป็นแฟนคลับพี่บี้มาก่อน
ครับเมื่อก่อนอีกแล้วเนี่ย
ก็ยังชื่นชมแล้วก็ต้องยอมรับว่าพี่บี้เต็มที่กับทุกๆงานมากๆแล้วก็มีความ มีความแข็งแรงมีความอดทนมาก
ขอบคุณครับ
มาน้องๆแต่สมาธิสองมา
อ่า
ในการได้ทำงานกับพี่บี้เนี่ยนะฮะ
ดีใจมากครับผมผมรู้สึกว่าพี่บี้นี่เป็นคนที่แบบกันเองกันเองมากฮะเวลาซ้อมแล้วเราไม่ไม่รู้สึกเครียดครับเวลาจะจะเพิ่มเติมอยากจะเสนออะไรหรือว่าอะไรอะสามารถพูดกับพี่บี้ได้ทุกอย่างทำให้การซ้อมมันบรรยากาศมันเลยแบบสนุกสนุกอะครับไม่ได้มีอะไรเครียดเลย
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมฮะมีโอกาสในคอนเสิร์ตใหญ่เลยหลังจากออกจากบ้านมาโอ้โห
ตื่นเต้นแน่นอนครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะฮะก็เต็มที่ครับทั้งแต่พี่บี้เขาจะแบบปล่อยให้ให้ให้พวกเราเลยว่าอยากจะโชว์อะไรอยากอะไรมาเสนอที่ได้เลยแบบมี character ของใครของมันนะฮะเอามาโชว์มาเสนอได้ครับ
พี่บี้นะครับไงฮะทำงานกับน้อง
ก็ ก็ทำงานน้องๆก็รู้สึกว่าสดใหม่นะฮะพลังงานค่อนข้างจะสูงมาก
ไม่พี่อยากมาทำพวกเรา
อยาก
ทำไมอะพี่
ก็ไฟน้องเขาแรงนะด้วยความสดด้วยความใหม่เลยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะบางครั้งเราทำงานนานๆไปเนี่ยเออบางครั้งมีอารมณ์แบบโอ้ยไฟเบาไฟเบาไฟมอดบ้างนะมาเจอแบบนี้แหละก็ถือว่า refresh ตัวเราไปด้วยนะแล้วก็น้องเก่งอยู่แล้วนะโอเคประสบการณ์เราจะมีเยอะกว่าเป็นรุ่นพี่แต่เรื่องเทคนิควิธีการต่างๆน้องๆเข้ามาเต็มอยู่แล้วครับ
ค่ะพี่
มีโอกาสได้ battle กันไหมฮะ
อะไรนะ
จะมีโอกาสได้ battle กันไหม
อ้าวโธ่ติดตามสิ วันนี้เราแย้มให้ดูนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะวันนี้เป็นแบบถือว่าเป็นน้ำจิ้มก็แล้วกันเบาๆนะแต่ว่าบนคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย ครับ
ในคอนเสิร์ตสิบปีของพี่บี้จะได้เห็นผลงานทั้งหมดเลยป่ะ
ถามว่าผลงานทั้งหมดไหมเราจะเลือกมาจากผลงานที่เด่นๆนะแล้วก็จากผลงานที่หลายๆคนคิดถึงแล้วก็เราจะไปเก็บเราแอบไปทำวิจัยมานะช่วงเวลาห้าปีที่หายไปจากคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยคนก็จะมาคอมเมนต์นะในตาม Facebook ของบริษัทบ้างนะผมตัว Instagram ก็ Instagram ผมบ้างว่าอยากได้อะไรอยากเห็นอะไรแบบไหนเราก็แอบเก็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 บมาเรื่อยๆนะฮะจนมีคอนเสิร์ตเพราะว่าแฟนคลับไปคอมเมนต์ใน Instagram เจ้านายนะครับเจ้านายก็เลย <laughs> โอ้ยจากคอนเสิร์ตขึ้นมาดีกว่าแล้วก็เก็บคอมเมนต์นั่นแหละที่หลายๆคนคิดถึงนะฮะเอามาไว้ในคอนเสิร์ตนี้ครับ
มีมีคนพิเศษไหมคะ
อะไรนะ ความพิเศษมีแน่นอนอันนี้ไม่ได้ spoil ตัวเองนะแต่ว่าเราจะบอกว่าความพิเศษมีแน่นอนในคอนเสิร์ตนี้นะครับเต็มที่แล้วเราก็หวังว่าคนดูหลายๆคนที่มาดูเราที่ถึงเราเนี่ยจะเซอร์ไพรส์กับโชว์ของเราครับ
ฝากเชิญชวนนะครับแฟนคลับที่อยากดู
อ้าวฝากน้องเชิญชวนหน่อย
มีสองรอบสองรอบสองรอบ
ก็เป็นคอนเสิร์ตของพี่บี้ที่ที่เรียกว่าเต็มที่มากๆทุกๆคนเลยนะคะไม่ใช่โดยเฉพาะพี่บี้เองก็ทำทำอย่างเต็มที่มากแล้วพวกเราก็ตื่นเต้นกันมากๆอยากให้ทุกคนมาเอ่อมาดูกันเยอะๆนะคะวันที่เท่าไหร่คะพี่บี้คะ
ครับสิบเอ็ด สิบสองมิถุนายนนี้นะครับที่ Royal Paragon Hall นะซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับน้องๆสี่โพดำฝากเลย
ครับพี่พีไปแล้วก็พี่โดมบ้าง
พี่โดมตั้ม
ไปไปบ้าบอคอไก่ย่าง
ครับผมก็อยากให้มาดูครับทุกคนตั้งใจโชว์พี่บี้นะครับตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็มาดูกันว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมามันมีความประทับใจเยอะมากมายนะครับมาร่วมกันเฉลิมฉลองแล้วก็ให้กำลังใจพี่ชายคนนี้ครับผมพี่บี้ครับ
ขอบคุณครับ
ส่งหนักมากวันนี้
ปิดไลฟ์ไปยัง
ปิดแล้วแบตหมด
คนเล่น
อะไรนะคะ
เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะครับ
เวลาไลฟ์ก็ วันหลังว่าเรานั่งอยู่ในบริษัทพูดคำหยาบคายไม่พูดไม่จาไม่ทำก็ไลฟ์แล้วพูดจา กันไปเออมาไลฟ์ไม่พูดจา
เอาสิบโพดำ
รอบหนึ่ง
เอาสิบโพดำ
Yeah Yo Man
คิสกิกี้
สิบปี ต้นไม้ สิบปีสิบปี
ต้นไม้เลย
เฮ้ยบอยไง
เสิร์ฟก่อน
สี่โพดำ
เดี๋ยวเราจะให้โชว์
เปิดค่ายมวย
เอายังไม่มา
โชว์ใช่ไหม
โชว์อีกรอบนึงเผื่อเมื่อกี้เก็บภาพมุมแคบไปแล้วเอามุมกว้างเนาะ
อ๋อ
กว้างมากอ่ะ
กว้างกว่านี้ได้เหรอ
ไม่ต้องก็ได้ถ้ามันแรง
แน่ใจ
ใช่ ตอนที่
เอาอีกรอบ
ฮะ
อ๋อหนึ่งรอกล้องอยู่
เนี่ยก็ต้องอีกรอบเลยเห็นไหม
เหลือ วี ไอ พี
ตัวไหนมาใหม่เราจะโฟกัสไปที่ตัวนั้นครับ
ไลฟ์เหรอ
เกลียดแย่เนาะ โดมอย่าแซวพี่
ได้ยินเสียงเปียโนป่ะ ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
อ่ะโอเค เพลงพร้อมนะ
เอาเลย
ยังยัง โอเคพร้อมนะครับ ตามรอยหน้าหลัง สามารถร้องตามได้นะ อะไรครับ เดี๋ยวรอตัวครับปล่อยตัว เข้าได้นะครับ อ่ามาทานให้ลูกพี่เลยครับขอบคุณครับ อ่าตามสบาย อ่าโอเคเดี๋ยวจะร้องให้ฟังอีกรอบนึงนะครับเป็นเพลงจาก Love สิบปีไม่มีหยุดเนาะ สบายๆนะครับ ข้างหลังอย่าส่งเสียงดังนะครับพี่ลมเบา เดี๋ยวมันมีเครื่องขยายเสียงแต่ร้องตามได้นะครับร้องตามได้ โอ เค
น้ำตาเธอหลั่ง สูญสิ้นทุกสิ่ง เธอพ่ายแพ้ความจริงเหมือนคนไร้ค่า
เหมือนว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆทั้งที่เธอยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธอ อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้นอยู่ บอกให้รู้และเตือนว่าเธอยังไม่ตาย หกล้มก็ลุกขึ้นยืนเจ็บปวดก็ทนเอาไว้ แม้ว่าเธอไม่เหลืออะไร เหลือเพียงหัวใจ ดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว แขนไม่มีไขว่คว้าและขาไม่มีให้เดิน แต่เขาพร้อมเผชิญไม่ยอมแพ้พ่าย ชีวิตเหลือเพียงเท่านี้แต่ความหวังไม่เคยหายไป ความทุกข์ท้อใดๆก็แพ้ใจของคน แม้ว่าเธอไม่เหลือที่พึ่งใดๆเธอก็ยังคงเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่มีความหมายมากมายกับเธอ อย่างน้อยก็เหลือหัวใจ ที่มันยังคงเต้น บอกให้รู้ว่าเธอยังหายใจ ล้มก็ลุกขึ้นยืนที่สุดมันต้องผ่านไป แม้ว่าเธอไม่เหลือ เหลือเพียงหัวใจดวงนี้ก็เพียงพอแล้ว เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน คนทุกคนยังเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ วันนี้มันจะเป็นยังไงต้องไม่ยอมแพ้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อยอมจำนน ใจของคนดวงนี้นั้นแสนยิ่งใหญ่ พรุ่งนี้เราจะเดินไปไม่ท้อไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ พี่นักข่าวร้องเพราะมากเลยนะ ขอบคุณครับ เอาคนละห้าร้อย
พี่หนุ่มเอาใคร เอาเกมนี้ต่อ
พี่กัน
เดี๋ยวนะ แล้ววันหลังจะไลฟ์บอกหน่อย